สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันใน SportGuide นะฮะวันนี้วันอังคารนะครับต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ก่อนว่า ตอนนี้เราอัดตอนเช้านะครับไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วตีสองสี่สิบห้านาทีที่ ตามโปรแกรมเดิมก็คืออาร์เซนอลเจอกับซันเดอร์แลนด์เนี่ย ลงสนามได้หรือเปล่านะครับเรื่องของโควิดนะครับเพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีหลายเกมมากที่ต้องเลื่อน สองถึงสาม ชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับก่อนเตะซึ่งทีมเยอะหลายทีมเนี่ยโอ้โหเดินทางมาแล้วนะครับ อย่างวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ ต้องถ้าจะจะยกนะต้องยกแบบอย่างน้อยๆครึ่งวันเลยนะครับเหตุผลเพราะว่าซันเดอร์แลนด์มันเป็นทีมเยือนใช่ไหมครับซึ่งซันเดอร์แลนด์เนี่ยอยู่ภาคอีสานนะครับ ทางตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับความหมายก็คืออารมณ์ประมาณอยู่บุรีรัมย์อ่ะ แต่ว่าลอนดอนเนี่ย หรือว่าสนามอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้อยู่กรุงเทพนะครับเพราะว่าลอนดอนมันอยู่ใต้กว่าภาคกลาง นะครับคือถ้ากรุงเทพมันประมาณเบอร์มิงแฮมครับคือภาคภาคกลางใช่ไหมครับแต่ลอนดอนเนี่ยมันใต้มาอีก อารมณ์ประมาณ ลงไปอีกอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเดินทางไกลมากนะครับจากภาคเหนือของโอเคแต่ว่า อังกฤษเนี่ยประเทศเขาไม่ได้ใหญ่เหมือนเมืองไทยเพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาเดินทางผมเคยเดินทางจากแมนแมนยูเนี่ยคือ เอ่อ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเออตะวันออกเฉียงเฉียง เดี๋ยวตะวันตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันตกเฉียงเหนือเออแมนยูจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดินทางจากแมนยูไนเต็ดนะครับมาที่ลอนดอนเนี่ยใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะครับ โอ้โหอันนี้นี่บอกเลยครับถ้าแฟนบอลซันเดอร์แลนด์จะเดินทางมา ปืนใหญ่เนี่ยบอลเตะ เอ่อทุ่มสี่สิบห้า ต้องออกเดินทางตั้งแต่ประมาณบ่ายสามครับถึงจะถึงสนามได้ทันเวลาเพราะเราต้องเผื่อการเข้าสนามก่อนอย่างน้อยๆชั่วโมงครึ่งเป็นอย่างมากที่สุดนะครับ นะครับ ดังนั้นที่ต้องรอว่าเดี๋ยวฟุตบอลมันจะเตะได้หรือเปล่าในค่ำคืนนี้นะฮะแต่เรามาวิเคราะห์กันก่อนเตะได้เตะไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับอ่ะไปดูฟอร์มอาร์เซนอลล่าสุดแล้วก็ฟอร์มซันเดอร์แลนด์ล่าสุดที่ตอนนี้อยู่ไกลถึงลีกวันเป็นยังไงติดตามได้ SportGuide ครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยฟอร์มล่าสุดก็ยอดเยี่ยมเลยนะครับคือพวกเขาสามารถกลับมายืนอยู่จุดที่ กดดันทั้งทางฝั่งเวสต์แฮมแล้วก็แมนยูไนเต็ดตอนนี้นะครับพวกเขามีสามสิบสองคะแนนไปไปมาเนี่ยไล่จี้เชลซีเหลือเพียงแค่หกแต้มเท่านั้นเองนะครับเชลซีเสมอสะดุดเยอะนะฮะ ปืนใหญ่ถล่มลีดส์ยูไนเต็ดมาได้นะครับส่วนในถ้วยนี้เนี่ยพวกเขา เอาชนะเวสต์บรอม หกศูนย์ นะครับ แล้วก็เอาชนะวิมเบิลดัน สามศูนย์ แล้วก็ล่าสุดก็คือชนะลีดส์นี่แหละ สองศูนย์ ในรอบที่แล้วนะครับครั้งนี้ถ้าเตะได้นะครับตามกำหนดการคือ พี พี ที วี ถ่ายทอดสด ตั้งแต่รอบก่อนรองเลยก็ติดตามได้ตีสองสี่สิบห้านาทีทางช่องสามสิบหกนะครับในขณะที่ซันเดอร์แลนด์เนี่ยไปไกลนะครับอยู่อันดับสามของลีกวันนะครับก็ต้องพยายามขึ้นมาอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษให้ได้ นะครับตอนนี้ล่าสุด เอ่อพวกเขาผ่านอิปสวิชทาวน์มานะครับโอ้โหผลงาน ลีกวันก็ไม่ดีเลยนะครับ ก่อนหน้านี้มีแพ้ไปอ๋อแต่ว่าเพิ่งจะชนะเกมล่าสุดห้าประตูต่อศูนย์ เจอกับมอร์แคมป์ชนะพรีมัตแล้วก็เสมออิปสวิชมา หนึ่งหนึ่ง นะครับในถ้วยใบนี้พวกเขาผ่าน ทางฝั่งของ Queen's Park Rangers มาครับแต่ว่าเป็นการชนะแบบดวลจุดโทษนะครับหลังจากที่เสมอในเวลาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ดูทรงแล้วเนี่ย อาร์เตต้าถ้าหากว่าอยากจะอยู่รอดในฤดูกาลหน้าอย่างปลอดภัยคือชีวิตเขากราฟขึ้นขึ้นลงลงนะครับคือสามารถขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดได้มันเป็นหุ้นเลย นะครับดังนั้นเนี่ยต้องมีถ้วยนะครับอย่างก่อนหน้านี้เขามีฟุตบอล เอฟ เอ คัพมี Charity Shield ไว้อย่างน้อยมันก็การันตีว่าเออคุณมี trophy ถ้าหากไม่มีเราไม่แน่ใจว่าเขาจะจบที่สี่หรือที่หกไงแล้วถ้ามันหลุดที่หกเนี่ยมันก็มีโอกาสที่โดนปลดได้นะครับโค้ชดาวรุ่งแบบนี้เพราะฉะนั้นมาถึงจุดนี้แล้วยังไงก็ต้องเข้ารอบรองให้ได้แล้วคุณเป็นทีมเดียวที่เจอลีกวันนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าอาร์เซนอลน่าจะเอาชนะซันเดอร์แลนด์ได้ไม่ยากนะครับ ในช่วงที่แบบโอ้โหลิเวอร์พูลเจอเลสเตอร์แบบนี้นะฮะแมนซิตี้ก็ยังเอ่อก่อนเวสต์แฮมก็ยังเจอหนักอยู่นะครับแต่ว่าถ้วยนี้นี่คือแมนซิตี้กับแมนยูตกรอบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า ปืนใหญ่ไม่น่ายากครับวันนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เอมิลสมิธโลเล่นกับทางฝั่งของมาร์ตินโอเดกาเขามักเป็นเทพเสมอ นะครับอาร์เซนอลกำลังเล่นดี ซันเดอร์แลนด์ไม่น่าจะยันอยู่ผมมองว่าน่าจะจบในเก้าสิบนาทีอาร์เซนอลชนะ สองถึงสามศูนย์ เลยผู้ชมคิดเห็นในคอมเมนต์เข้ามาคุยกันใน SportGuide นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนู่นเลยฮะวันเสาร์เลยนะครับพรุ่งนี้ยังพักร้อนอยู่ก็ไม่ได้เจอทางหน้าจอมาดูทาง YouTube แล้วกันรบกวนกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับขอบคุณครับ